ทิมพิธาเคลื่อนไหวทันทีหลังเห็นโพสต์ล่าสุด น็อตวิศรุตสามี ชมพู่อารยาค่ะ น็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เป็นนักธุรกิจที่มีเสน่ห์และเป็นสามีของ ชมพู่อารยา ที่ใครๆก็รู้จักกันดี ซึ่งเรามักจะเห็นความหล่อของพ่อน็อตผ่านทาง ไอ จี จากแม่ชม และพ่อน็อตเองก็อยู่เสมอ ล่าสุดมีรายงานว่าพ่อน็อตได้แชร์ภาพเซลฟี่สุดเท่ลงใน ไอ จี ส่วนตัว ทำท่ามินิฮาร์ทสุดน่ารักด้วยแคปชั่นว่า So Melburnian ในเวลาต่อมาทำเอาพิธาถึงเข้าคอมเมนต์บอกด้วยค่ะ พ่อน็อตก็บอกอีกว่า ซึ่งงานนี้เป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ